ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ต้นว่านนั้นก็เป็นพืชชนิดหนึ่ง ต้นว่านนี้หมายถึงไม้มงคลหรือไม้ประเภทมีฤทธิ์ เป็นไม้ไม่มีหัวและราก นำมากินแล้วจะมีอำนาจทางอยู่ยงคงกระพัน ว่านพวกนี้เป็นต้นไม้ที่มีเทวดารักษา นี่คือลักษณะของต้นว่านโดยทั่วไป คนโบราณหรืออาจารย์โบราณมักปลูกว่านโดยหวังผลทางด้านเมตตามหานิยมหรือทางคงกระพันชาตรี ว่านบางอย่างกินเข้าไปจะทำให้ผิวหนังรัดตัวมีความแข็งแกร่งหรือเหนียว สามารถป้องกันคมมีดคมดาบได้ ตามความเชื่อยิ่งกินว่านแล้วมีอาคมเสกด้วย ยิ่งดีใหญ่ ว่านที่เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนั้นมักมีดอกหอม เช่น ว่านเสน่ห์จันทร์ ว่านบางอย่างที่มีเทวดารักษา คนมักจะปลูกไว้เพื่อเฝ้าบ้าน ไว้คอยปกป้องรักษา แต่ว่านบางอย่างนั้นก็มีโทษมีความน่ากลัวอยู่ในตัว พอมีภูตผีอาศัยอยู่ เช่น ว่านกระสือ ว่านปอบ ว่านแบบนี้มีประโยชน์บางอย่างก็จริง แต่ก็แฝงไว้ด้วยอันตราย เหมือนดาบสองคม มีทั้งคุณและโทษในตัว ว่านที่มีอานุภาพทางคงกระพันนั้น เช่น ว่านหนังแห้ง ว่านสบู่เลือด ว่านหนังคางคก ว่านสามพันตึง เป็นต้น ดังนั้นจึงมีการทำวิชาอาบว่านขึ้นมา วิชาอาบว่านเป็นที่นิยมมากของทางภาคใต้ และสำนักที่โด่งดังในเรื่องนี้คือ สำนักเขาอ้อนั่นเอง แช่ว่านยาหรืออาบว่านเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ชั้นสูงของทางสำนักเขาอ้อ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า วัดพระอาจารย์ขลัง วัดเขาอ้อ เป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่ง เป็นที่พำนักเพื่อบำเพ็ญพรตและตั้งสำนักถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ผู้แสวงหาวิชาเพื่อใช้ในการปกครอง และตัวว่านนี้เนื่องจากสรรพคุณต่างๆ จึงมีการนำว่านต่างๆ มาผสมทำพระเครื่องด้วย เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น การกินว่านเพื่ออาศัยอานุภาพนั้น จะอยู่ได้ไม่นาน ต้องกินเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เขาว่าถ้าใครกินว่านมากๆ พอหน้าหนาวว่านออกดอก จะมีอาการแพ้ว่าน จะทำให้มีจุดขาวๆตามตัว คล้ายรอยเกลื้อน การอาบว่านโดยใช้อาคมกำกับ เมื่อแช่ว่านนานๆนั้น คนที่แช่ว่านเมื่อมีอายุมาก ฤทธิ์ว่านจะออกตามลิ้น เช่นเวลากินข้าว จะมีรสไม่อร่อย คือมีรสขมของว่าน ถ้าอาบหรือแช่มากๆ ทำให้ผิวรัดตัวมาก รูขุมขนไม่สามารถระบายไขมันและเหงื่อออกได้ จะทำให้เป็นสิวทั้งตัวเลย และนี่ก็คือ เคล็ดลับและวิชาการกินว่านแช่ว่านของคนโบราณ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่